พญายานดิ
เฮ้ย สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าค่ะ
พ่ออยู่หัวพระพุทธเจ้าข้า
พญายานดิตหมื่นภักดี นี่มันเกิดอันใดกันขึ้น เหตุใดทัพชายกังราวของเจ้าจึงได้ล่าถอยทัพกันมาระสำระสายเยี่ยงนี้
ขอเดชะพระยายานดิตพระพุทธเจ้าข้า
สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าค่ะท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหมเป็นทุรยศพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้พ่อมหาพรหมเป็นทุรยศเช่นนั้นหรือ
เป็นไปได้ยังไงกัน
นั่นน่ะสิ เรื่องเป็นเยี่ยงไรกันพญายานดิตจงเร่งแจ้งแก่ข้ามาบัดนี้
ขอเดชะสมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าค่ะท้าวมหาพรหม
โอ้ ทหารยอนกผู้คน ทัพหลวงมันอยู่แต่เบื้องหน้า